เรื่องเราเช้านี้ครอบครัวบันเทิงฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัส
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้จัดไฟดีนะ
อืม
ทำไมครับ
ดูแสงขาวนวลค่ะวันนี้
หน้าตาขาวนวล
อ๋อ หรือว่าผมอยู่ข้าง
เฮ้ยสูสีสูสี
อ้าวโถเอ้ย
ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้ว
ฮะ คุณปอทฤษฎีนะครับท่านผู้ชม
ๆครับ
ค่ะ
รู้จักกันดีนะครับเขาว่าผมเห็นภาพล่าสุดของคุณปอเนี่ยไปปรากฏอยู่ในการซ้อมละครเวทีอิงประวัติศาสตร์นางเสือง
ค่ะ
ซึ่งจะแสดงเนี่ยนะฮะสิบเจ็ดมกราคมก็อีกไม่กี่วัน จะแสดงไปต่อเนื่องถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรม
ครับผม
บอกท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนว่าเป็นละครเวทีอิงประวัติศาสตร์เรื่องนางเสือง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่ออนุรักษ์สืบสานประวัติศาสตร์ชาติไทยให้อนุชนรุ่นหลังได้รู้จัก โดยคุณปอรับบทเป็นพ่อขุนผาเมือง พระเชษฐาของพระนางเสือง ประเด็นก็คือที่คุณปอซ้อมล่าสุดทุลักทุเลพอสมควร
ครับผมก็นี่ก็เป็น เป็นเป็นช่วงแรกๆครับที่ที่ได้ไปไปไปลองซ้อมดู
ไม่เคย ครั้งแรกไหม
ไม่เคยเลยไม่
ละครเวทีเคยไหม
ละครเวทีก็เป็นครั้งแรก
โอ้
และเป็นละครร้อง
เจอบทยากเลย
เป็นละครร้องก็เป็นครั้งแรก
แล้วก็เป็นละครร้องแบบโบราณ
ก็เป็นครั้งแรก
ไม่ก็เหมาะดีคือหน้ามันก็โบราณอยู่อ่ะเหมาะแล้วกับบท
เอาโถเอ้ย
ครับพี่
นี้เนี่ยเออ
คือ คือต้องบอกว่าเป็นเป็นสิ่งที่ไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสมามาทำตรงนี้นะครับพี่ยุทธเพราะ
มันท้าทายที่สุดในชีวิตนะ
มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลยมันเป็นสิ่งที่ห่างไกลในความคิดผมมากว่าคนอย่างผมจะมามาทำอะไรแบบนี้
อื
แต่ที่สุดก็ทำได้ฮะ
ม
มีคนไปดูล่าสุดบอกโอ้โหเป็นที่น่าชื่นชมยินดีแต่ก่อนจะถึงวันนี้คงยากมาก
ยากมากครับผมว่ามันใช้มันเกินคำว่ายากไปแล้วผมเปลี่ยนจากคำว่ายากเป็นคำว่าอยากมากกว่าแล้วฮะเพราะว่า
นะฮะ อืม
พอทำทำไปแล้ว ผมก็อยากจะทำให้มันได้ทำให้มันได้
อ่
อ
มันก็รู้สึกื
า
ม
สนุกไปกับมันแล้วครับ
คุณเอกราชคุณนึกดูฮะ ร้องเพลงไทยเดิมทำนองโบราณแบบสดๆทุกรอบ
อืม
แต่ละรอบร้องไม่ต่ำกว่าสิบเก้าเพลง
อืม
นะ ท่องอย่าง
ไม่คือคือผิดคนก็ไม่รู้หรอกมั้ง
ไม่ไม่ไม่ได้ฮะเรื่องอย่างนี้ต้องเนี้ยบ
ไม่ได้ไม่ได้
มีผิดบ้างวะเนี่ย
ไม่มีผิด
คือช่วงแรกๆก็จะมีผิดนะครับมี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 สิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเราเราควรจะร้องเสียงแบบนี้ตามความคิดของเราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อืม อืม
เราฟังมันเหมือนจะเพี้ยนแต่จริงๆแล้วเป็นเป็นวิธีการร้องที่ถูกต้องก็ต้องร้องอย่างนี้เพราะว่าจะมี
ร้องยากมาก
มีครูประกบหนึ่งต่อหนึ่ง
โอ
ต่อนักแสดงเลยครับถือว่าเป็นเป็นครูที่แบบ
อ๋อ ตอนซ้อมใช่ไหมคะ
สุดยอดฝีมืออ่ะ
สุดยอดเลยครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องด้วย
เรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องแล้วก็การท่าทางที่ถูกต้องแล้วก็การร้องทำนองและเสียงขึ้นเสียงสูงที่ถูกต้องครับผม
และเห็นว่าบางเพลงมันไม่มีทำนองใช่ไหมคะ คุณปอต้องร้องเอง
บางเพลงไม่มีไม่มีเครื่องดนตรี
เออคือไม่มีเครื่องดนตรีอ่ะเสียงเราเท่านั้น
เสียงเราเท่านั้นครับ
แล้วผิดเพี้ยนก็ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
ต้องโยกตัวด้วย
ต้องเคลื่อนไหวด้วยครับผมก็
จำยากเหมือนกันนะค่ะ
คือตอนแรกต้องผมใช้วิธีฟังครับ
ฟังบ่อย
อืม
เปิดกรอกหูทุกวัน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 
อืม
จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตผมไปแล้วครับ
อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหม
ตอนนี้พร้อมแล้วครับจะเริ่มแสดงวันที่สิบเจ็ดนะครับ
อ่าคือลองไปดูนะฮะปอทฤษฎีกับครั้งแรกบนละครเวทีแล้วยากที่สุดคนอื่นที่เขาแสดงเนี่ยน้องไบรท์ลองดูสิเนี่ย
ๆค่ะ
นะฮะวิทย์ เอ เอฟ ห้า นี่เขานักร้อง
เขานักร้อง
อาต้อยเศรษฐา
อืมอันนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ไอ้ก็นักร้อง มีพี่สมัยวิไลศักดิ์อันนี้บรมครู
โอ้โหศิลปินแห่งชาติครับ
นะฮะนี่ยังอีกเยอะเลยนะฮะนักร้องจะเป็นส่วนใหญ่กรีนอย่างเงี้ย แต่ปอเนี่ย ไม่เคยเลย
ไม่เคยครับผม
อ่า เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมไปดู
อยากให้ไปติดตามครับเป็น เป็นละครเวทีอิงประวัติศาสตร์นะครับที่มีเกิดขึ้นมาจริงๆก่อนที่จะรวมเป็นชาติไทยนะครับผม
อืม
อยากให้ไปเห็นถึงศิลปะและก็วัฒนธรรมของคนไทยซึ่งน่าภูมิใจมากที่ประเทศไทยของเราเนี่ยมี การแสดงที่เป็นของตัวเองมีศิลปะเป็นของตัวเองแล้วก็มี มีการร้องมีการรำที่เป็นของตัวเองครับ
นั่นแหละฮะ โอ้โหแต่ว่าหน้าคุณก็ให้อะนะคุณเอกราช
เกิดมาเพื่อบทนี้
หัวเราะ
ไม่เขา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 หล่อแบบไทยใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมคือถ้าคุณเอาผมไปเล่นมันก็ไม่ได้หล่อแบบไทยผมหล่อแบบเกาหลีไง
โอ้
โอ้โห
อ๋อใช่ใช่
คุณเอกราชก็จะหล่ออีกแบบหนึ่ง
แบบไหนอ่ะ
ไม่คิดเอาสิ
คนละสายเลยแหละ
ใช่ไหม ไม่ปอที่เขาหล่อแบบไทย
เออ
ครับ
อืม
นะฮะก็ดูละครเรื่องก่อนหน้านี้ของเขาที่คนติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองผู้ใหญ่ดีกำลังมา
ใช่ คือหาไม่ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับแล้วเรื่องนั้นพี่เอกราชก็บอกว่าเหมาะกับผมมาก
หาไม่ได้แล้วด้วย
เออนั่นแหละ
ต้องเป็นผมเท่านั้น
นะฮะ
ต้มยำลำซิ่งแกก็บอกว่าต้องเป็นผมเท่านั้นอีก
ใช่พอเท่านั้น
ฮะ
เออผูกขาดบทแบบนั้น
ครับ
ไม่มันดูดูไทยบ้านๆนะ
อ้าวโหหนักกว่าเดิมอีก พอเปลี่ยนเรื่อง
มันน่าภูมิใจมันน่าภูมิใจนะครับ
ไม่เปลี่ยน แต่กำลังจะพลิกบทบาทครั้งสำคัญกับบ่วงบาป
ครับวงบาปครับผม
เออ
บ่วงบาปแต่นี่เล่นบทบทแล้ว
ใช่เลวเลยครับ เอาเอาชักเป็นแบบว่า เป็นคนไม่ดีนะครับเป็นแบบ
เออเหรอไม่เขาเขียนบทให้พี่อย่างเงี้ย
ต้องไปเคลียร์
คือยังไงบ่วงบาปนี่คือยังไง
คือ ตอนผมกับพลอยอะครับ
เออ
ก็ตอนแรกๆที่ได้เล่นละครคู่กันเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นคนดีดูใสๆใช่ไหมครับพอมาเรื่องนี้ก็คือแบบว่า
อ๋อ
เราจะเริ่มจากการที่เป็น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 คนที่แบบ อย่าใช้คำว่าเลวนะเป็นหญิงร้ายชายโฉดได้ไหมฮะ
ถอยอะไรอย่างงี้นะมั้ย
ไม่ถึงถอยครับ
โอเคเป็นคนโฉดเป็นคนโฉด
มันมันแรงขึ้น
โทษนะฮะพี่ในความรู้สึกของพี่คำว่าเลวดีกว่าคำว่าโฉดนะฮะ
ใช่ครับโฉดมันดูแบบ
อ๋อเอาคำว่าโฉดดูโฉดหน่อย
ชายโฉด
ชายโฉดหญิงร้ายชายโฉดครับผมก็
เอาย้อนยุคอีกแล้วเหรอ
เห็นไหมล่ะ
ใช่ เป็นน้อง
นี่ไง
เออ
บทนี้เพื่อเขาอีกแล้ว
บอกแล้วบอกเลยว่าผูกขาด
โถน่าสงสารจริง
คือก่อนหน้านี้มีพระผู้ใหญ่ลีนางมา
เออ
มันใสๆน่ารัก
ใช่ครับผม
คนน่ารักกันทั้งเมือง
ครับผม
อันนี้พลิกบทเลย
พลิกบทคือมันจะเริ่มจากการที่รัก
อืม
รักแบบว่าเป็นเป็นเพลย์บอยสมัยก่อนนะครับ
อื
อ๋
อะไรที่
ม
อ
มันที่มันเลวๆแบบขุนพิทักษ์เอาหมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแต่ไม่แต่ไม่ได้ไปไปไปปล้นไปฆ่าใครนะครับแต่ก็เป็นเพลย์บอยที่แบบ
อ๋อ อ่า
เออคนแรกของของประวัติศาสตร์ชาติไทย
กินเที่ยวไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช้เงินใช้
เออเพย์บอยเพย์บอยบ้านนอกสมัยก่อนแต่
เออ
เพลย์บอย
นี่เป็นขุนพิทักษ์เป็นขุนพิทักษ์
ใช่ครับผมก็คือเป็นเป็นคนรวยที่แบบไม่เอาการเอางาน
อืมอ่า อ่า
จนมาคิดได้ว่าเอ๊ะทำแบบนี้มันไม่ดีนะ
อืม
สุดท้ายก็
อ๋อคิดได้ด้วย
คิดได้
ฮะในละคร
ในในตัวจริงก็คิดได้
อ่า <laughs> แล้วยังไงต่อ
แล้วก็แบบว่า พอเราจะทำดี
อืม
แต่โชคก็ไม่เข้าข้างเรา
อ๋อ
ก็จะต้องกลับไปชดใช้บ่วงกรรมที่เราเคยทำเอาไว้ตั้งแต่ตอนตอนที่เราเป็นคนไม่ดีตอน
อ
นี่ไง
แรกๆครับผมื
มนี่แหละ
ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงกรรมที่ทำเอาไว้
ใช่ครับผม
ถึงแม้สุดท้ายกลับใจก็ยังต้องชดใช้กรรม
ก็ยังต้องชดใช้กรรมอยู่ดีครับ
นี่คือบ่วงบาป
นี่คือบ่วงบาปครับ
อันเนื่องมาจากความเป็นคนเจ้าสำราญในอดีตใช้คำอย่างนี้ดีกว่าไหม
จ้าเป็นคำที่ผมขอยืมมาใช้ในที่อื่นๆด้วยนะครับ
นะฮะคือโฉดมันแรงไป
เป็นคนเจ้าสำราญเป็นผู้ชาย
เป็นเจ้าสำรา
คือชา
เจ้า
ญ
ยโฉดมัน
สำราญ
นมเจ้าสำราญ
อ่าเป็นคนเจ้าสำราญ
เอ อ
เอ๊ะความเป็นคนเจ้าสำราญมันต้องมีกรรมขนาดนั้นเลยเหรอคุณเอกราชกลัวนะ
มันอยู่ที่จะช้าหรือเร็ว
แต่ก็ต้องชดใช้กรรมอยู่ดีนะครับ
ใช้กรรมสนองอยู่ดี
ใช่ต้องชดใช้กรรมอยู่ดีครับ
เออไม่ต่างกันหรอก
เอ๊ะผมโยงไปได้ยังไง บทเรื่องนี้เป็นไงเล่นยากไหม
บทเรื่องนี้เล่นยากครับเพราะว่าจะมีหลายชั่วอายุคือเราได้เป็นตั้งแต่ลูกนะฮะจนพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วเราก็ได้เป็นเป็นพ่อ
ฮะ อ๋อ อืม ครับ
แล้วก็มีมีลูกซึ่งเป็นลูกที่โตด้วยก็คือจะจะมีการเปลี่ยนยุคสมัยด้วยครับ
อืม
คือเลวตั้งแต่เด็กยันแก่เลยว่างั้น
เนี่ยบอกให้ใช้สำราญ
เขาคิดเขาคิดได้เขาคิดตอนหลังได้แล้วเขา
โอเคโอเค
เขาคิดได้แล้ว
ใช้คำว่าสำราญไง
เป็นคนเจ้าสำราญเนี่ยครับก็
อุ้ยอะไรเนี่ยบทอะไร
เจ้าสำราญครับ
อ๋อ แล้วจะได้ดูกันเมื่อไหร่
ก็ตอนนี้ก็มีมีคิวจะ on air ต่อตะวันฉายในม่านเมฆนะครับก็ประมาณปลายปลายเดือนนี้นะครับ
อ๋อ ฮะตะวันฉายในม่านเมฆก็ก็
ติดตามชมด้วย
วันพุธพฤหัส
ครับผม
ใช่ไหมฮะต่อจากเรื่องนี้เลยนะฮะบ่วงบาป
บ่วงบาปครับผม
อืม
นี่ฮะ
เห็นไหมทำทำเป็นเมาทำเป็นไม่รู้เรื่องเห็นไหมเห็นไหม
ฮะฮะเขาบทในละคร
อ
พี่เอืกราชสงสัยจะต้องมีอะไรกับผมแน่ๆ
ม
ฮะ
ดูมันสิ
นี่คุณเอกราชคุณรู้ไหมฮะ
ดูที่ทำเป็นไม่รู้ตัว อะไร ฮะ
นี่เขาจะเล่นบท อีกบทหนึ่งในละครเรื่องต่อไป
ค่ะ
เออเป็นผู้ใหญ่ประหลัดอะไรอะ
แล้วปะ คุณทำไมเดาถูกอะ
เขาเป็นแฟนคลับผมใช่ไหม
เห็นไหมล่ะเห็นไหม คราวนี้เป็นอะไรอะ
ฮะ ไม่อันนี้เล่นกับยาย่า
อื
เออเห็นป่ะผม
ฮะเป็นเป็น
ม
ไม่ได้แบบ
พ่อเขาเหรอ
โอ้โห
เป็นพระเอกเป็นพระเอก เจอคู่ใหม่แล้วตอนนี้ เราได้คู่ใหม่
เล่นกับยาย่าอุรัสยานะฮะละครเรื่องดาวเรือง
เป็นอะไรเป็นอะไร โอ้ตาย เห็นไหม
เป็นประหลัดหนุ่มไฟแรงชื่อจินตวัฒน์อ้าว
ผู้จัดคุณแหม่มทิติมาสังฆพิทักษ์นะฮะคุณ
ซื้อหวยไม่ถูก
โอ้ชอบจริงเลย
สิทธิ์สุภนมงคลเป็นคนกำกับ นี่ฮะ
แล้วปกติพี่แหม่มเขาขึ้นชื่อมากเรื่องฉากเรื่องสถานที่ถ่ายทำ
ไม่
ใช่ครับ
location สวย
ถ้าเป็นฉากอย่างฉากนี้จะเป็นฉากแบบ ไป จับคนตัดไม้แอบตัดไม้ลักลอบตัดไม้
เออ
ก็ต้องไปถ่ายกันที่ที่เขาตัดไม้กันจริงๆแต่อันนี้เป็นตัดแบบถูกกฎหมายนะครับที่ไซโยก
อืม
ๆอืม
เมืองกาญเลยครับผม
อืม ฮะ นี่ฮะ
ก็
นี่เล่นกับน้องยาย่าครั้งแรกใช่ไหมคะเป็นไงมั่งคะ
เล่นกับน้องยาย่าครั้งแรก ผมว่าเรื่องนี้ พี่ทำสมาธิมากเลย
พี่หนุ่ยจะหัวเราะอะไรเขา
วิ่ง วิ่งวิ่งตามยาย่าตลอดเลยอ่ะ
เขาเป็นผู้กำกับเป็นปลัด
เขาเป็น
ประหลัดอะไรเนี่ย
ที่ต้องคอยดูแลประชาชน
ไม่ เขาเป็นเด็กแก่นไงครับเขาเป็นเจ้าถิ่นเขา
อ๋อ
อ๋อดาวเรืองดาวเรือง
เป็น อ่าเป็นดาวเรืองเป็นหญิงซ่าเห็นไหมฮะ
โอ้โอ้โอ้โอ
โอ้โอ้โอ้
้
โอ้
นึกดูสิเนี่ย
โอ้โห
คือบทประหลัดอย่างนี้เนี่ย
โอ้โห
ผู้จัดคุณแหม่มก็คงรู้แล้วแหละว่าจะเอาณเดชน์มาเล่นไม่เหมาะ มันก็ต้องเป็นปอ ทฤษฎีคนเดียวเท่านั้นพิมพ์นิยมฮะ
ทีมนิยม
เนี่ยจะเอาณเดชน์มาถูกถีบถูกอะไรอย่างนี้ได้ไงใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เลย
ไม่แต่น่ารักโอเค
โอ้ดู
เป็นไงยาย่าน่ารักไหม
ยาย่าน่ารักครับเป็น ผมว่าเรื่องนี้ยาย่าได้ปลดปล่อย
คือ
ได้ปลดปล่อยในในในความเป็นเป็นเป็นเด็ก
คือ
เป็นตัวตนของเขาใช่ไหม
เป็นตัวตนของเขาเขาสนุกกับการได้ได้เป็นคนแก่นๆเป็นคนซ่าๆครับ
อ๋อแล้วปอรับมือไหวไหม
ก็ต้องไหวครับ
อืมอย่าไปทำอะไรน้องแรงนะ
โอ้โห เขาบอกผมทั้งประเทศเลยอย่างนี้เลย
ฮะ
อย่าไปทำน้องเขานะอย่าไปทำน้องเขานะ
คุณก็ดูสภาพมันก่อนสิ
ฮะ
ผมมาโดน
ปรากฏว่าคุณถูก
ใครทำใครล่ะ
เขาทำ
กระทำ
นั่นน่ะสิฮะ
ผมมาโดนเขาทำนี่
ลืมไปว่าละครดาวเรือง ดาวโอ้โหดูฉันนะ
ดูสิแต่ละฉากเนี่ยฮะ
ถูกกระทำตลอด
นี่ไงใครเขา
นั่นดู เห็นไหมล่ะโอ้โห
อันนี้ตกลงยาย่าได้คิวแล้วใช่ไหม
ได้ได้ครับก็ถ่ายได้เยอะแล้วครับผมเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อ๋อ
คิดว่าอีกไม่นานคงจะเสร็จแล้วได้ชมกันครับ
เฮ้ยปอเรื่องนี้พี่ไม่พลาดแน่เลยอ่ะพี่ชอบอ่ะ
พี่เจ้าเห็นผมถูก
นี่ฮะ
เออ
กระทำใช่ไหม
ชอบให้มีสภาพอย่างนี้ใช่ไหม นี่ฮะโดนดาวเรืองแกล้งทุกวิถีทางใช่ไหม
ทั้งดาวเรืองทั้งคนรอบข้างดาวเรืองเพราะเราเหมือนเป็นเป็นเด็กใหม่ในในหมู่บ้านนี้ในตำบลนี้ครับผม่
อ๋อเป็นประหลัดหนุ่มมาใหม อืม
มามามาถิ่นเขาฮะ
อ๋อปลัดหนุ่มใช่ไหม
ก็โดน ใช่ครับผมมาโดนทุกอย่าง
อืมโอ้โห
นี่ดูสิฮะ
มันมันคุกขี้เถ้าเลย
เออน่าดูไอ้คุณเอกราชน่าดู ดาวเรือง
ดาวเรืองครับผม
โปรดติดตามเร็วๆนี้
เออ
ค่ะ
ครับผม
เอาละช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเราเช้านี้เดี๋ยวให้ปออ่านข่าวฮะ ครอบครัวบันเทิงครับอ่าคุณปอฮะไปเริ่มที่หม่อมน้อยเลยเป็นยังไง
ครับผม ก็มาที่ภาพยนตร์นะครับเรื่องจันดาราภาคปัจฉิมบทนะครับเป็นผลงานการกำกับของหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลเมื่อวานนี้ได้จัดงานแถลงข่าวความพร้อมไปกับพี่ๆนักข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจันดาราในภาคนี้หลายคนก็จับตามองนะครับว่าจะเข้มข้นหรือมีความอีโรติกหนักกว่าภาคที่แล้วหรือเปล่า หม่อมน้อยก็ยอมรับว่าภาคนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อเรื่องทั้งอารมณ์มันจะเข้มข้นขึ้นตามตัวละครที่มันโตขึ้นด้วยและทุกฉากทุกตอนเนี่ย หม่อมน้อยท่านยืนยันเลยนะครับว่าเวลาถ่ายเนี่ยจะคำนึงถึงพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์ฉบับพศสองห้าห้าหนึ่งเสมอ
อืม
เพราะอยากจะให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยได้การจัดได้รับการจัดเรตติ้งเป็นนสิบแปดบวกเหมือนภาคที่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่าทางคณะกรรมการตรวจสอบภาพยนตร์เนี่ยจะจัดให้เป็นเรตติ้งเท่าไหร่เพราะว่ากำลังพิจารณากันอยู่นะครับ
ฮะ
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของหม่อมน้อยกันครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมัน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 ไม่ใช่ฉาก erotic อย่างเดียวนะที่มันที่มันรุนแรงมันมีฉากรุนแรงหลายฉากบางอื่นที่ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันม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 ันแรงมาก ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารู้ว่าผลของเซนเซอร์จะเป็นยังไงตอนนั้น
ในใจของหม่อมตอนนี้วางไว้เท่าไหร่
ก็คงอยากได้อย่างเก่าอ่ะอย่างอย่างอย่างเดิมจะดีกว่า คือขณะที่ถ่ายทำเนี่ยหรือตัดต่อเนี่ยเราเอากฎหมายมามากางตลอดว่าพยายามจะไม่ให้ พยายามที่จะไม่ให้มันรุนแรง โดยนี่ความไม่รุนแรงเนี่ยมันใช้มุมกล้องช่วยได้นะฮะมันใช้ความสวย หรือแม้แต่ erotic scene ที่ดู ที่ดูอาจจะดูโป๊มากอะไรเงี้ยเราจะใช้แสงเงาหรือใช้อะไรที่ที่เปิดโอกาสให้คนดูคิดไปเองมากกว่า แต่คนดูคิดไปเองเนี่ยมันจะคิดมากกว่าภาพออกนะ
ใช่ฮะคุณเอกราชบอกกันทันทีเลยนะฮะ อ่า
ไม่แล้วหนังหม่อมน้อยก็สวยอยู่แล้วไงใช่ไหม
สวยอยู่แล้วครับผม
อ่ะ
นี่ก็ติดตามชมของหม่อมน้อยด้วยนะครับผม
ยาย่าหญิงก็อยู่ในงานนี้มั้ง
ยาย่าหญิงก็เป็นหนึ่งในนักแสดงเรื่องจันดาราเหมือนกันนะครับสาวยาย่าหญิงเมื่อวานนี้ก็ไปร่วมงานแถลงข่าวของจันดาราเหมือนกัน
อืม
แต่ต้องยอมรับนะครับอ่า
อ่าแล้วนี่
เมื่อเพิ่งมาเพิ่งจะมาสวัสดีปีใหม่พี่ยุทธไปต้องถามพี่ยุทธว่าสวยไหมครับ
แล้วผมไปแถลงให้เขาด้วยฮะ สวยมากน้องผอมลงนิดๆคุณเอกราชเสียใจด้วยคุณไม่อยู่
อ่า
เอ้า น้องผม
ฮะ
ก็หลังจากที่น้องยาย่าหญิง comeback กลับมาในวงการครั้งนี้นะครับงานก็รุ่งงานหนังงานละครอีเวนต์ถ่ายแบบล่าสุดความสวยแล้วก็ผลงานถ่ายแบบของเขาเนี่ยไปเข้าตามโมเดลลิ่งชื่อดังของเกาหลี
อืม
คัดเลือกให้เป็นตัวแทนนางแบบไทยขึ้นไปรับรางวัล Asian Model Festival Award สองพันสิบสาม ที่ประเทศเกาหลี ร่วมกับนางแบบจากหลายๆประเทศในเอเชียด้วยครับผม
โอ
โอ้โหยินดี้ด้วยนะคะ
น้องยาหญิงก็จะออกเดินทางนะครับในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ซึ่งจะรับรางวัลในวันที่ สิบห้า มกราคมเจ้าตัวดีใจมากสำหรับรางวัลระดับเอเชียในครั้งนี้นะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
เป็นรางวัลคล้ายๆกับโมเดลของเอเชียเป็นตัวแทนประเทศไทยไปรับค่ะคงจากการที่เขาเห็นเราถ่ายแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้เยอะอะค่ะแต่ว่าก็บวกบวกกับเป็นนักแสดงด้วยในเมืองไทยก็จะมีนักแสดงของในเอเชียทั้งหมดอะค่ะเกาหลีจีนฮ่องกงอะไรเงี้ยค่ะตื่นเต้นค่ะก็จริงๆก็เป็นการรับรางวัลการรับรางวัลระดับระดับเอเชียครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นเตรียมตัวเตรียม speech ไปพูดเตรียมคำพูดดีๆอะไรเงี้ยเพราะว่าก็อยากให้เขาเห็นถึงประเทศของเราด้วยว่าเออนอกจากประเทศเขาแล้วประเทศของเราก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าการการ การไปครั้งนี้ก็น่าจะน่าจะทำให้คนรู้จักคนไทยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหพอแต่งเป็นคุณรู้เรื่องแล้วดูสูงวัยเลย
อืม
ตอนมาเจอเราเนี่ยน้องไบรท์เด็กๆอ่าแสดงความยินดีด้วยนะฮะเนี่ย
เด็กรุ่นเดียวกันค่ะจริงๆแล้วเป็นเพื่อน ค่ะ
ยินดีด้วยครับผม
อืม
ดีด้วย
อ้าว
กับรางวัลครั้งนี้นะครับผม
ไปพูดถึงคุณตั๊กบงกชหน่อยเป็นยังไง
โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงในเรื่องจันดาราเหมือนกันนะครับมาที่ข่าวของคุณตั๊กบงกชนะครับเจ้าของฉายาอึ๋มหมื่นล้านนะครับอ่า
อืม ฮะ คุณตั้งคุณเองหรือเปล่าคุณปอ
จริงๆพี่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 นักข่าวก็เป็นคนตั้งให้ครับ
นักข่าวตั้งให้
อ๋อ
ผม อ่า
ไปไม่ถูกเลย
จะมองหาไม่ถูกแล้วว่าต้องอ่านตรงไหนต่อ ที่นักข่าวบันเทิงตั้งให้นะครับก็เรื่องความรักกับเจ้าสัวบุญชัยนะครับส่วนเรื่องฉายาน้องเขาว่าไม่ไม่ได้คิดอะไรมากฉายาก็คือฉายา
อ่า อืม
เพราะว่าเงินหมื่นล้านเนี่ยมันไม่ใช่เงินของตั๊ก
อืม
นะฮะส่วนข่าวที่บอกว่าเลิกกับเจ้าสัวแล้วก็อันนี้ไม่จริงโหทำไม
อืม
ทำไมมีคนไปให้ข่าวแบบนี้
อืม
ต้องบอกว่าเกิดจากมีนักข่าวคนหนึ่งเนี่ยอยากจะให้ เจ้าตัวกับเจ้าสัวเนี่ยเลิกกันมากคอยจับผิดว่าจะเลิกกันเมื่อไหร่น้องเขาเลยขึ้นอินสตาแกรม ว่าหรือด่า เอาว่าแล้วกัน
บอกคำเดียว
เออเออ
บอกคำเดียว
แล้วบอกว่า
กึ่งกึ่งเอา
แล้วบอกว่ายากไม่มีไม่เลิกกันหรอกส่วนเรื่องงานแต่งงานเนี่ยต้องขอบอกว่าตอนแรกที่บอกว่าจะรอให้เรือนหอเสร็จก่อนเนี่ยเห็นว่าคงจะคงจะไม่ต้องรอแล้วครับเพราะว่าตอนนี้แบรนด์บ้านเพิ่งจะเสร็จ
อืม อืม
แล้วก็ทางคุณบุญชัยก็เร่งๆว่าอยากจะแต่งกันภายในปีนี้ด้วยนะครับเราไปฟังน้องตั๊กกันครับ
อืม ค่ะ
อึมหมื่นล้าน ก็คงเป็นแค่ฉายาค่ะ เพราะว่าไม่ใช่เงินตักเออเพราะเงินตักมีไม่ถึงหมื่นนะ มีบางคนที่เขาแบบ เอ่อโทรมาหาแม่ ก็ประมาณว่า จะเลิกกันหรือเปล่าครับ อย่าเลิกนะครับวันมั่นผมก็ไปทำข่าวแล้ว ผมขี้เกียจไปทำข่าวเลิกอะไรอย่างเงี้ย ตักโพสต์เนี่ยตักเขียนว่าเฉพาะนักข่าวบางคนมันคือเฉพาะเขาเลยนะคะ มีคุยเรื่องแต่งเพิ่มเติมกันบ้างหรือยัง คุยค่ะ คุยมีบ้าง แต่ว่ายังไม่บอก
นั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะน้องตั๊กนะฮะ อึมขึ้นนิดๆอ่ะอ้วนหน่อยหน่อย
ก็
ทานมีความสุขไงทานทานอร่อยไง
ครับ มีความสุข คนมีความรักก็มีความสุขไปเรื่อยครับ
เอามาข่าวดูเดือดมากเอสุภชัย
เอาเอสุภชัยนะครับผู้จัดการดาราชื่อดังนะครับพี่เอสุภชัยล่าสุดก็มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งลงว่าพี่เอหน้าเลือด
อุ้ย
เรียกหักเปอร์เซ็นต์จากค่าโฆษณาของดาราในสังกัดสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
โห
และที่สำคัญนะครับเด็กในสังกัดแต่ละคนเนี่ยไม่ได้เซ็นสัญญาเลยอยู่กันแบบสัญญาใจอย่างพี่อ้ำพี่ป๋ออย่างณเดชน์อย่างหมากเนี่ยก็ไม่เคยหักน้องๆเนี่ยเป็นคนแบ่งให้เองมากกว่า
อืม อันนี้เอบอกไม่เคยหัก
อ่าอย่างพี่เอบอกไม่เคยหัก
น้องเขาแบ่งให้
แบ่งให้มากกว่าส่วนเด็กใหม่ๆเนี่ยก็ต้องมีหักกันบ้างเล็กน้อยตามเหตุผลเพราะว่าการจะปั้นดาราเนี่ยมันต้องใช้ทุนใช่ไหมครับ
ต้องดูแ
ไหนจะเป็น
อืม
ล
ค่าดัดฟันค่าเรียนพิเศษค่าเรียนการแสดงค่ากินค่าที่อยู่เนี่ยพี่เอเป็นคนดูแลให้หมด
จริงๆสมัยนี้ต้องยอมรับการปั้นใครเนี่ยมีต้นทุน
มันมีต้นทุนทุกอย่างครับผม
แต่คนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
นะฮะ เขามีคนปั้นมา
ยังไงอย่างนั้นเลย
ไปฟังเสียงคุณเอสักนิดหนึ่งคุณเอกราชคุณก็ไปแกล้งบอก
เอาเป็นธรรมชาติ
คนเนี่ยครับผมก็เป็นแบบนี้หมดเลยครับเราจะไม่มีสัญญาว่าเออพี่เอทำสัญญากับเด็กว่าหักอย่างโน้นหักอย่างนี้เพราะพี่เอจะพูดอยู่เสมอว่าของพวกเราจะใช้ระบบ Family คือระบบครอบครัวครับ
สิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่
พี่ว่ามันไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันซึ่งมันทำให้พี่เอเสียชื่อเด็กบางคน
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ฮะ ก็ว่ากันตามเหตุตามผล อ่ะวันนี้ขอบคุณมากคุณปอ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
คุณว่าปอ
ครับขอบคุณครับผม
นะฮะสนุกสนานมากแล้วก็ขอให้ละครประสบความสำเร็จ
ครับ
ค่ะ
นะและการแสดงละครเวทีครั้งสำคัญในชีวิตก็ประสบความสำเร็จด้วย
อืม
ครับผม
อยากให้ลาไปด้วยภาพนักแสดงหนุ่มชื่อดังจากซีรีส์ เอฟ โฟร์ เกาหลีคิมบอม เมื่อวานนี้มาเปิดตัวห้างสยามเซ็นเตอร์โฉมใหม่เดิน red carpet พบปะแฟนคลับ นี่ฮะ
อืมหืมแน่นเลยค่ะ
นี่ฮะ
นั่นคือคนคนนั่น
อันนี้เนี่ยหน้าแบบเกาหลีไง
ค่ะ
ครับผม
ถ้าแบบไทยในแบบนี้
ขอบคุณครับ
คิมบอมบอกขอบคุณแฟนๆที่ยังไม่ลืมกันและมีคำพูดด้วยนะฮะฟังดูหน่อยฮะ
ผมรักคุณทุกคน
เมื่อกี้เขาพูดน่ารักจุง